สวัสดีค่ะพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีการประชุมบอร์ดเมื่อเช้านี้นะคะเป็นการประชุมครั้งที่ 3 ของปี 2564 นะคะ วันนี้บอร์ดก็ได้อนุมัติมาตรการเพิ่มเติมไป 2-3 เรื่องนะคะ ขอเริ่มต้นจากเรื่องแรกก่อนนะคะ เป็นเรื่องบรรเทา ผลกระทบจาก โควิด -19 นะคะ ถ้าหากว่ายังจำได้เนี่ยปีที่แล้วก็ออกมาตรการ ผ่อนผันพวกเงื่อนเวลาต่างๆนะคะที่บริษัทจะต้องดำเนินการ ตาม หลักเกณฑ์ของ BOI เราจะมีการกำหนดเวลานะคะว่าจะต้องนำเข้าเครื่องจักรภายในเมื่อไหร่จะต้องเปิดดำเนินการเมื่อไหร่อะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะ ครั้งนี้เนี่ยก็มาขออนุมัติบอร์ดให้ขยาย ระยะเวลานะคะสำหรับมาตรการบางอย่าง ซึ่งสำนักงานไม่ได้มีอำนาจในการอนุมัติเองนะคะยกตัวอย่างเช่นขยายเวลา การต้องดำเนินการให้ได้มาตรฐานสากลเช่น ISO CMMI อะไรพวกนี้นะคะซึ่งตามหลักเกณฑ์ปกติเนี่ยกำหนดไว้ว่าจะต้องได้มาตรฐานภายใน2ปีหลังจากครบเปิดดำเนินการนะคะถ้าทำไม่ได้นะคะจะถูกเพิกถอนสิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้ไป1ปีนะคะครั้งนี้ก็มาขออนุมัติบอร์ดว่าขอขยายออกไปอีก6เดือนนะคะถ้าหลังจากครบกำหนดแล้วเนี่ยให้เวลาต่อไปอีก6เดือนเนื่องจากว่าเราเห็นว่าในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยการตรวจมาตรฐานต่างๆการเดินทางเข้าไปตรวจของ คนที่มีหน้าที่ในการ Certify ออกใบ Certificate ให้เนี่ยอาจจะทำได้ลำบากนะคะ ก็คิดว่าเป็นมาตรการที่เราจำเป็นนะคะเพื่อให้บริษัทเนี่ย ไม่สูญเสียสิทธิ์ไปอันเนื่องมาจากไม่สามารถดำเนินตามมาตรการได้นะคะเพราะว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด เรื่องที่2นะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโควิดเหมือนกันนะคะ ก็คือในเรื่องของ การพัฒนาวัคซีนในประเทศไทยนะคะ ถ้าหากว่ายังจำกันได้เนี่ย BOI มีสิทธิประโยชน์ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า merit based incentives ก็คือการให้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมนะคะนอกจากหลักเกณฑ์พื้นฐานแล้วเนี่ยมีการให้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมถ้าหากว่า บริษัทดำเนินการได้อย่างใดอย่างหนึ่งตามหลักเกณฑ์ของเรานะคะยกตัวอย่างการทำวิจัยพัฒนาการสนับสนุน ภาครัฐนะคะในการดำเนินการในเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีหรือบุคลากร อะไรต่างๆนานามีอยู่ 6-7 ข้อนะคะ1ใน 6-7 ข้อนี้มีข้อหนึ่งนะคะที่ระบุว่าถ้าหากว่าบริษัทเนี่ยสนับสนุน การพัฒนาเทคโนโลยีหรือบุคลากรนะคะที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เป็นการดำเนินการของหน่วยงานภาครัฐสถาบันการศึกษาสถาบันวิจัยต่างๆให้สามารถนำมาขอสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมได้นะคะในครั้งนี้เนี่ยเราก็เลยมานำเสนอว่า ในกรณีที่บริษัทนะคะที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนแล้วก็ยังได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้อยู่เนี่ย ถ้าหากว่าเขาบริจาคเงินเข้ากองทุนวิจัยพัฒนาวัคซีน ที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะก็มีด้วยกันในปัจจุบันนี้ก็มีหลายที่นะคะหลายมหาวิทยาลัยที่กำลังดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาวัคซีนวิจัยพัฒนาวัคซีนนะคะ ถ้าหากว่ามีการบริจาคเงินเข้าโครงการเหล่านี้เนี่ยก็ให้บริษัทสามารถมาขอสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจาก BOI ได้นะคะ สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมที่ว่านั้นน่ะก็คือถ้าหากว่าได้ตามเกณฑ์ขั้นต่ำก็คือ 1% ของยอดขายใน 3 ปีแรก หรือ 200 ล้านบาทก็จะได้จำนวนปียกเว้นภาษีเงินได้เพิ่มขึ้นไปนะคะก็อยู่ระหว่าง 1-3 ปีก็ขึ้นอยู่กับว่า จะบริจาคมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้ตามเกณฑ์ขั้นต่ำก็ยังได้สิทธิ์อยู่นะคะแต่ไม่ได้จำนวนปีเพิ่มแต่ได้ วงเงินลงยกเว้นภาษีเงินได้เพิ่ม ไปตามจำนวนของก็คือเอายอดบริจาคเนี่ยบวกเข้ากับยอด เพดานวงเงินยกเว้นภาษีเงินได้นะคะซึ่งปกติเพดานยกเว้นภาษีเงินได้เนี่ย ก็จะเป็นตัวเลขเงินลงทุนของโครงการนั้นๆนะคะฉะนั้นถ้าใครบริจาคเงินเข้าโครงการที่พัฒนาวิจัยพัฒนาวัคซีน ของ หน่วยงานภาครัฐนะคะมหาวิทยาลัยต่างๆสถาบันวิจัยของภาครัฐอันนี้ก็สามารถมาขอสิทธิประโยชน์ตัวนี้ได้นะคะก็หวังว่าการ ดำเนินมาตรการในลักษณะนี้ก็จะช่วยให้ มี ทรัพยากรไปสนับสนุนโครงการที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ได้มากขึ้นนะคะ เรื่องที่2ที่บอร์ดอนุมัติในวันนี้ก็เป็นเรื่อง เกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้านะคะ EV นี่มีการปรับปรุงนโยบายมาหลายรอบนะคะ เมื่อตอนต้นปีก็มีการปรับปรุงนโยบายไปรอบหนึ่งคราวนี้มาอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะเห็นว่า เราต้องพยายามหาวิธีที่จะทำให้อุตสาหกรรม EV เนี่ย เกิดได้ในประเทศไทยนะคะครั้งนี้เนี่ยมีการปรับปรุงนโยบายอยู่ 2-3 เรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยรูปแบบการผลิต ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะมีแนวโน้มใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือการผลิตแบบแพลตฟอร์มร่วม ไม่ได้เป็นการผลิตรถยนต์ยังไม่ออกมาเป็นรถทั้งคันนะคะแต่เป็นแพลตฟอร์มแต่แพลตฟอร์มเนี่ย ถือว่าเกือบจะเป็นรถแล้วนะคะเพราะมีมูลค่าประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของมูลค่า BEV ทั้งคัน ครั้งนี้ก็เลยเสนอบอร์ดว่า ประเภทกิจการที่เกี่ยวข้องกับ EV ทั้งหมดเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็น2ล้อ3ล้อ4ล้อหรือรถบรรทุกนะคะ ให้ครอบคลุมไปถึงการผลิตแพลตฟอร์มด้วยนะคะคือไม่จำเป็นต้องออกมาเป็นรถสำเร็จรูปนะคะเป็นแพลตฟอร์มก็ได้นะคะแต่ว่าแพลตฟอร์มเนี่ยจะต้องประกอบด้วยส่วนประกอบที่สำคัญ3ส่วนนะคะส่วนแรกแน่นอนค่ะต้องมี ระบบกักเก็บพลังงานนะคะก็คือยกตัวอย่างเช่นแบตเตอรี่ BMS นะคะ อันที่2ก็คือจะต้องมี Charging Module ก็คือมี Onboard Charger แล้วก็ อุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะเรื่องที่3ก็คือมีระบบคานหน้าคานหลังนะคะ อันนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญซึ่งจะต้องมีนะคะจึงจะขอส่งเสริมได้นะคะอันนี้ก็เป็น นอกจากนี้เนี่ยก็ยังกำหนด เปลี่ยนแปลง scheme ของ BEV ของเก่าเล็กน้อยนะคะของเดิมเนี่ย ให้ขอสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมได้ภายใต้มาตรการ Merit Based Incentives แต่ได้เฉพาะในหมวดวิจัยพัฒนานะคะคือต้องทำวิจัยพัฒนาอย่างเดียวจึงจะขอสิทธิ์เพิ่มเติมได้คราวนี้ก็ขอเพิ่มไปอีกรายการหนึ่งก็คือการฝึกอบรมเทคโนโลยีขั้นสูงนะคะถ้ามีใครทำในเรื่องนี้ก็ขอสิทธิ์เพิ่มเติมได้เช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังเปิดประเภทกิจการใหม่นะคะก็คือการผลิตจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าการย้ายฐานการผลิตจากจีนไปประเทศอื่นๆเนี่ยก็เกิดขึ้น ค่อนข้างจะมากนะคะแล้วก็คิดว่า ยานยนต์จักรยานไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ประเทศไทยน่าจะมีศักยภาพในการที่จะดึงมาลงทุนในประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นกิจการที่จะช่วยเสริมพวกยานยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าก็ต้องใช้แบตเตอรี่เหมือนกันใช้ traction motor เหมือนกันนะคะ สิทธิประโยชน์ที่ให้ก็คือพื้นฐานนะคะก็คือยกเว้นภาษีเงินได้3ปีแต่ก็สามารถที่จะขอสิทธิ์เพิ่มเติมได้ถ้าหากได้ตามเงื่อนไขอื่นๆเพิ่มเติมนะคะแล้วก็มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นจักรยานที่ได้มาตรฐาน เรายกตัวอย่างมาตรฐานก็คือใช้มาตรฐานยุโรปมาเป็นเกณฑ์นะคะหรือจะเป็นมาตรฐานอื่นๆที่เทียบเท่าก็ได้เพราะว่าเราอยากได้จักรยานไฟฟ้าที่มีคุณภาพนะคะที่มีนวัตกรรม อีกมาตรการสุดท้ายนะคะที่บอร์ดได้อนุมัติวันนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการลดภาวะโลกร้อนนะคะการปล่อย ก๊าซเรือนกระจกนะคะ มีอยู่ 3-4 เรื่องที่อนุมัตินะคะที่อยู่ภายใต้หมวดว่าด้วยเรื่อง สิ่งแวดล้อมนะคะเรื่องแรกก็คือปรับปรุง มาตรการเศรษฐกิจฐานรากนะคะ ถ้ายังจำกันได้นะคะมาตรการเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยก็คือว่า BOI จะให้สิทธิประโยชน์กับผู้ประกอบการที่เข้าไปช่วย วิสาหกิจชุมชนสหกรณ์หรือองค์การท้องถิ่นนะคะ ในการยกระดับขีดความสามารถนะคะเช่นซื้อเครื่องไม้เครื่องมือไปให้เครื่องจักรอุปกรณ์ให้กับ วิสาหกิจชุมชนนะคะสหกรณ์หรือว่าองค์กรท้องถิ่นเหล่านี้เนี่ยให้เขาสามารถที่จะ ผลิตสินค้าได้ดีขึ้นนะคะผลิตสินค้าได้มีคุณภาพดีขึ้นลดต้นทุนการผลิตนะคะ มารอบนี้เนี่ยอยากจะขยายขอบเขตให้รวมไปถึงการที่ผู้ประกอบการนะคะเข้าไปช่วยภาคเกษตรกร ในการปรับเปลี่ยน ไปสู่เกษตรยั่งยืน ยกตัวอย่างเช่น หากว่ามีผู้ประกอบการไปช่วยให้สหกรณ์ ผู้ปลูก ผู้ปลูกข้าวนะคะยกตัวอย่าง ให้สามารถปลูกข้าวแบบมีเทนต่ำ ซึ่ง ก็ปัจจุบันเนี่ยเรื่องการ ปล่อย ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญนะคะแล้วก็อาจจะในอนาคตจะกลายเป็นมาตรการที่ใช้กีดกันทางการค้าได้ด้วยนะคะเราก็เห็นว่าเราควรจะเริ่ม ลงมือทำงานในเรื่องนี้นะคะก็เห็นว่าอาจจะน่าจะขยายไปสู่เรื่องนี้ด้วยนะคะ เรื่องที่2ก็คือมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพ ปัจจุบันนี้ BOI ให้สิทธิประโยชน์กับโครงการนะคะที่มีอยู่เดิมนะคะแล้วอยากจะปรับปรุงเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเช่นปรับเปลี่ยนเครื่องจักรหรือติดตั้งเครื่องจักรเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าไม่มีในเรื่องของโลกร้อนนะคะการลด โลกร้อนมีแต่เรื่องของการลดผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมในแง่ของตัวชี้วัดก็จะเป็นตัวชี้วัดที่เป็นเช่นเรื่องคุณภาพน้ำคุณภาพอากาศปริมาณน้ำเสียอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นตัวชี้วัดของ กรมโรงงานหรือว่ากรมควบคุมมลพิษนะคะ ไม่มีเรื่องของการลดโลกร้อนนะคะครั้งนี้ก็เลยคิดว่าเราน่าจะขยายออกไปว่าถ้าหากว่าผู้ประกอบการสามารถลด การปลดปล่อยคาร์บอนได้ นะคะ ก็น่าจะสนับสนุนจึงออกเป็นมาตรการที่ว่าให้เพิ่มเติมในเรื่องนี้เข้าไปด้วยนะคะว่าถ้าใครมีการลงทุนปรับเปลี่ยนเครื่องจักรต่างๆแล้วทำให้เขาลดการปลดปล่อยคาร์บอนก็สามารถขอสิทธิประโยชน์จาก BOI ได้ภายใต้มาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพนะคะ เรื่องที่3ภายใต้หมวดนี้นะคะก็คือมีการปรับปรุงสิทธิประโยชน์ของบางประเภทกิจการนะคะก็คือ กิจการห้องเย็นหรือขนส่งห้องเย็น ห้องเย็นเนี่ยหรือว่าขนส่งห้องเย็นนี่มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมโดยตรงก็คือสารทำความเย็นที่ใช้นะคะ เราอยากจะสนับสนุนให้ใช้สารทำความเย็นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็คือสารทำความเย็นที่เป็นธรรมชาติเป็นสารธรรมชาตินะคะ ยกตัวอย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ ถ้าหากว่าใช้สารทำความเย็นที่เป็นสารธรรมชาติก็จะได้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้3ปีนะคะถ้าใช้สารอื่นๆนะคะ ก็ไม่ได้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้นะคะนอกจากนี้ก็ยัง มีอีกประเภทกิจการหนึ่งที่แก้ไข สิทธิประโยชน์นะคะก็คือเรื่องปิโตรเคมี ถ้าหากว่าโครงการใดมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ก็คือเทคโนโลยีในการ กักเก็บและใช้คาร์บอนก็สามารถได้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้8ปีแทนที่จะเป็น5ปีตามเกณฑ์ปกตินะคะ แล้วก็ยังเปิดประเภทใหม่ก็คือการโรงแยกแก๊สนะคะซึ่งก็ใช้แนวคิดเดียวกันก็คือว่าถ้าใช้เทคโนโลยีปกติก็ได้สิทธิ์5ปีนะคะถ้าใช้เทคโนโลยีใหม่คือ CCUS นะคะก็จะได้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้8ปีทั้งนี้ก็เพื่อ กระตุ้นให้ภาคเอกชนนะคะปรับตัวเพื่อมาใช้เทคโนโลยีใหม่ที่จะช่วยกันลด โลกร้อนนะคะ ส่วนโครงการนะคะวันนี้มีอนุมัติ เพียงแค่โครงการเดียวนะคะเป็นโครงการผลิตไฟฟ้าของบริษัทโกลนะคะ ก็มีเงินลงทุนประมาณ 6,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็กำลังการผลิตประมาณ200 เมกะวัตต์แล้วก็เป็นไอน้ำ460 ตันต่อชั่วโมงนะคะอันนี้ก็เป็นไปตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้า ของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ ถ้าเราดูในเรื่องของการผลิตไฟฟ้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้มีโครงการเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะ198 โครงการทีเดียวนะคะ ก็เป็นเงินลงทุนแสนกว่าล้านบาทนะคะก็ถือว่าเป็น หมวดที่ทำให้ตัวเลขเงินลงทุนในช่วง 6 เดือนแรกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะค่ะวันนี้ก็ สรุปผลจากการประชุมบอร์ดก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ